สวัสดีทุกๆคนค่ะ ป้าโอ๊ตมีตัวอย่างนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะ เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆนี่เลยนะคะ ใครที่คุยภาษาอังกฤษ แล้วก็มีข้อความจากคนแปลกหน้าเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราจีบ คนที่เราไม่ได้คาดคิดแล้วเขาก็เข้ามาจีบ หรือคนอื่นๆใดๆก็ตามนะคะ เขาเข้ามาทักเรา ไม่ว่าจะเข้ามาทักที่ LINE ที่ Facebook หรือที่ไหนๆก็แล้วแต่นะคะโบ๊ทเคยได้รับทั้งใน Facebook ทั้งในอีเมลนะ Line เนี่ยเป็นครั้งแรกที่โบ๊ทได้รับข้อความจากคนแปลกหน้า เพราะปกติแล้วเนี่ยโบ๊ทจะไม่ได้เปิดเป็นให้ใครๆเข้ามาได้อะจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมีน้องที่เขาสนใจเรียนภาษาอังกฤษเขาทักไลน์มาแล้วโบ๊ทไม่เห็นข้อความเขา เพราะว่าถ้าโบ๊ทไม่ได้รับ add เป็นเพื่อนเนี่ย ใครจะติดต่อโบ๊ทไม่ได้เลยนะคะ ครั้งนี้โบ๊ทก็เลยลองเปิดดู เพราะมีคนที่สนใจมาเรียนภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ทักมาส่วนตัวแล้วโบ๊ทไม่เคยได้รับข้อความเลยไงโบ๊ทมาให้ดูว่าเมื่อคุณไม่ได้เริ่มติดต่อกับเขาก่อน แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็พูดลักษณะว่าไม่ได้สนใจเป็นการแปลกหรือไม่ได้มีเจตนาอย่างเงี้ยนะ เราปฏิเสธไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาในการพูดคุยหรือสานสัมพันธ์ใดๆนะคะ ในกรณีที่ลักษณะการคุยเป็นแบบที่ไม่ได้อยากจะรู้จักเรา เราก็ไม่ได้อยากจะรู้จักเขาเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างอย่างข้อความนี้เนี่ยเขาเป็นรูปผู้หญิงนะ เป็นชื่อจีนๆนะเขาบอกว่าเขาอ่ะไม่เคยรู้จักโบ๊ทมาก่อน แต่ทำไมเขาถึงมีโบ๊ทอยู่ใน list เพื่อนเขาโบ๊ทก็เลยบอกว่าโบ๊ทก็ไม่รู้จักเขาเหมือนกัน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะที่โบ๊ทตอบ เพราะปกติแล้วเนี่ยมีคนติดต่อมาแล้วไม่ได้แนะนำอะไร คือโบ๊ทไม่ได้ใส่ใจก็คือลบไปเฉยๆนะคะโดยไม่เคยบอกใครนะ ใน Facebook เหมือนกันเคยมีเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ เขาก็บอกมาว่าเออเนี่ยเขาอ่ะมีโบ๊ทอยู่ในเพื่อนโดยที่ไม่ได้เคยเป็นเพื่อนกัน เอ๊ะเราเคยติดต่อกันไหมโบ๊ทก็เลยบอกไม่อะเราไม่เคยติดต่อกัน เขาก็แนะนำตัวเขามา แล้วเขาก็บอกว่าเออเขาไม่รู้จักว่าโบ๊ทเป็นใครโบ๊ทก็เลยบอกอ๋อฉันก็ไม่ได้รู้จักเธอเหมือนกัน ฉันชื่อโอ๊ต แล้วคิดว่าไอ้ตัวไลน์เนี่ยน่าจะแนะนำเพื่อนให้เองอัตโนมัติ เพราะปกติแล้วเนี่ยฉันจะไม่ได้รับใครที่ฉันไม่รู้จัก เขาก็บอกว่าแปลกมากเลย เพราะว่าไลน์อันเนี้ยน่ะเป็นไลน์ที่ฉันน่ะไม่ได้ใช้ส่วนตัว ฉันเอาไว้ทำธุรกิจ ฉันเอาไว้ติดต่อทางธุรกิจแล้วผู้ช่วยฉันเป็นคนใช้ ไม่คิดว่ามันจะเป็นกรณีนี้นะพวกก็เลยตัดปัญหาไปว่า ก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องติดต่อกันอีกเลย เพราะมาไม้เนี้ยเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยโบ๊ทเคยเจอแล้ว มาทำทีว่าคุยดีเป็นเพื่อน แล้วพอป้าโอ๊ตดักเอาไว้ ก็ทำเป็นงงๆ แล้วก็ไม่เคยติดต่อโบ๊ทอีกเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ข้อความนั้นเจอใน Facebook นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะโบ๊ทหาข้อความใน Facebook ไม่เจอ เขาน่าจะลบโบ๊ทไปแล้ว หรือว่าโบ๊ทลบเขาไปแล้วโบ๊ทจำไม่ได้ละ มาทีท่าว่าเห็นเป็นคนไทยอยู่ที่อเมริกาเหมือนกัน เขาอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แล้วโบ๊ทก็คุยกับเขาปกติก็เห็นเป็นคนไทยอะก็คุยอยากคุยก็คุย คุยเหมือนอยู่เป็นยังไงทำอะไรโบ๊ทก็ว่าไปนะคะ คนนี้เนี่ยเห็นมาตั้งแต่ IG และตั้งแต่ Instagram และ add โบ๊ทมาโบ๊ทไม่อยากคุยโบ๊ทก็ไม่ติดต่อ วันไหนวันดีคืนดี คืออารมณ์ดีๆ นึกอยากจะคุยโบ๊ทก็คุย พอคุยไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 2 วันโบ๊ทก็บอกว่าถ้าจะมาชวนทำธุรกิจลงทุนเนี่ยนะโบ๊ทไม่สนใจหรอกนะ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าเขาอะทำงานทำบิตคอยเล่นหุ้นต่างๆโบ๊ทก็เข้าขายแล้ว พอโบ๊ททักไปเขาบอกอะไรพี่ผมไม่รู้จักนั่นนี่นู่นบอกก็ไม่เป็นไรก็บอกไว้ก่อนไงเผื่อจะมาชวนจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไง แล้วฮีก็ไม่คุยกับโบ๊ทอีกเลยจ้า <laughs> แบบนี้นะเจอบ่อยในส่วนของอีเมลก็มีนะคุณ ปกติแล้วเนี่ยโบ๊ทเป็นคนที่ไม่ตอบไม่สนใจนะ นอกจากวันไหนอารมณ์ดีๆ ก็จะแชทด้วยนะ พอแชทแล้วก็จะดักคอแบบนี้แหละ ที่พูดให้ฟังที่ให้ดูตัวอย่างก็คือ คุณไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไปนึกว่าเขาสนใจฉันเขามาจีบฉันแน่นอน ถ้าเขามาในลักษณะที่ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เรารู้จักกันได้ยังไง คือดูแล้วน่ารำคาญอะ คุณอย่าไปใส่ใจเขา คุณก็ปฏิเสธไปเลยอ๋อในเมื่อเราไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกัน เราก็ไม่ต้องติดต่อกัน คนที่เราควรจะติดต่อนะ น่าจะเป็นคนที่เราอะมีเจตนาจะติดต่อและอยากรู้จักก่อน หรือเขาส่งข้อความมาในแบบที่มีเจตนาว่าอยากจะรู้จักเราในแบบที่ดีๆ ไม่ใช่มีเจตนาว่าฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่มั่นใจว่าเอ๊ะทำไมถึงติดต่อกันได้ แบบเนี้ยปัดทิ้งไปเลยนะ แล้วคุณจะรอดจากสแกมเมอร์ทั้งหลายนะคะ ทั้งการติดต่อหาแฟนและอื่นๆ เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะโบ๊ทไม่มีตัวอย่างอื่นเยอะ เพราะส่วนใหญ่โบ๊ทจะลบทิ้งหมดเลยนะคะ ก็มีอันนี้แหละ อันนี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ